ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางความฝันกันเช่นเคยนะครับผม เป็นความฝันเกี่ยวกับทางแอดมินเองนะครับผมจะมาย้ำตัวเลขนะฮะ ครับผมไม่ใช่อ่า กินมากนอนมากฝันมากไม่ใช่นะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ครับผมเอ่อคือวันนี้จะมาย้ำตัวเลขคือเมื่อคืนน่ะฝันดีนะฮะ มีคนน่ะมาเขียนตัวเลขให้เต็มตัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวย ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ก็เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะเป็นช่วงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตื่นเช้ามาก็เลยอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะฮะก็เลยอยากจะบอกนะครับบอกแนวทาง ความฝันให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าชอบแนวทางของโอปอนะฮะก็สามารถ ไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับอย่าด่ากันนะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะครับถ้าเกิดชอบแนวทางนะฮะ ครับโอเคแนวทางของโอปอจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีโอัปอเนาะค่ะ
ครับสวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอปอเด้
ครับเช้า
อค่ะแอดมิน
เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะเมษา
ค่ะแอดแอดมินชื่อดังค่ะงวดที่แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับ
ได้บ่แม่นหน่อยบาทเนาะงวดที่แล้วก็ได้
ครับผม
ค่ะ เป็นจั่งใดอันเมื่อคืน
ขออนุญาตไม่ปิดแมสนะครับเนาะ
ค่ะทั้งทั้งทั้งผู้สัมภาษณ์ปิดอยู่ค่ะบ่เป็นหยัง
ครับ
เป็นจั่งใดเมื่อคืนคือว่าอั่น หลับไปหลับมาอั่น มีผู้มาย้ำเลขบ่หรือจั่งใดตัวเลขแนวทาง
ครับผมก็คือเมื่อคืนนะครับผมก็เลย เอาตัวเลขเนี้ยไปเสี่ยง
โอ้เอาเลขไปเสี่ยงเลขที่ปล่อย
นะฮะ ลอง ลอง ลองเหมือนที่เขาเขาเคยเอาไปเสี่ยงกันนะฮะก็เลยไปเอาไปไว้ใต้หมอนว่าตัวเลขเนี้ย
อ๋อ
จะมาไหมนะครับอันนี้เป็นค้วามเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
โอ ค่ะเพราะว่า ก็บ่เคยเสี่ยงจักเที่ยว่าซั่นเถาะ
ยังคือ
เอาไปเสี่ยงเบิ่งกันนะฝันดีบ่ว่าซี้บ่
ครับเกิดมาเพิ่งเคยเสี่ยงเป็นครั้งแรก
โอ
ครับผม้ ไม่ใช่นอนมากกินมากฝันมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
อาไปเสี่ยงที่ว่าเลขเข้าบ่เข้าฝันดีบ่ไปจั่งซี้เนาะ
ครับอันนี้ ใช่ก็เลยอยากรู้อยากลองไงครับก็คือว่า เห็นเขาไปเสี่ยงกันก็เลยอยากจะเสี่ยงกับเขาบ้างอะนะเผื่อ
ค่ะ
จะมีแนวทางกับเขาบ้างครับไม่ได้อยากเป็นอาจารย์นะครับผมก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะอ๋องวดที่แล้วมันคิวเนาะ
คือ
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากตาม
ใช่ ครับผมเอาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ค่ะ
เกือบจะได้ไม่เสียเวลาบางท่านอาจจะว่านานเกินครับเอ่อคือเมื่อคืนเนี่ยผมฝัน ผมเอาจากหลังจากที่เอาสมุดแผ่นเนี้ยไปเสี่ยงไว้ใต้หมอนนะครับผม
ไปเสี่ยง ค่ะ
ฝันเลยนะครับว่ามีทีมงานของผมเนี่ย สองคนนะฮะจะไปสร้างบ้าน
อื
จะไปสร้างบ้านติดกับ
ม
ที่อีกเจ้าหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ภูมิเจ้าที่เนี่ย มาบอกเลยครับ
โอ้ ภูมิเจ้าที่
ครับผม ภูมิเจ้าที่เนี่ยมาบอก มาบอกเป็นตัวเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม บอกเป็นบอกแบบพิสดารนะฮะ <coughs> ไม่ได้มาเดินบอก
อืม
ไม่ได้มายกป้ายบอก เขียนตัวเลขตัวเนี้ยเต็มตัวเลย เขียนใส่หน้าผาก เขียนใส่ตัว เขียนใส่หลังนะฮะ
อ้อ
เขียนใส่
เขียนใส่ตัวโอปอเลย
ไม่ไม่ไม่เขียนใส่ตัวเจ้าที่เองแต่ว่าเป็นหนุ่มนะ
โอ้เพิ่นเขียน
เป็นหนุ่มนะ เจ้าที่ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับ
อืม
อ่า คือผมก็ยืนมองนี่แหละผมยืนถ่ายนี่แหละ
ย่างย่างมาหา ย่างมาหาโอปอเลย
อยากได้เลขไหมอยากเลขเปิดเสื้อดู ทั้งมือทั้งอะไร
อืม
โชว์ให้ดูหมดเลย มีตัวเดียวครับ
ค่ะ
อืม ก็เลย เอ้า แสดงว่าตัวเลขนี้ใช่เลย แล้วมาดูตัวเลขที่ผมปล่อยไปคราวก่อนมันตรงกันนะฮะ
ตรงกันเลย
ตรงกันครับผม คือตัวเลขไม่หลายตัวเพิ่มมาคืออายุผมเท่านั้น
อืม โอ้ อายุเท่าใดค่ะ
ผมอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับผม
เต็มเลยบ่ค่ะ
ครับ
ย่างสี่สิบ
สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ นะครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนใส่ตัวตัวตัวของเจ้าที่
ส่วน ตัวเดียวครับเขียนตัวเดียว ตัวเดียว
อยากได้เลขบ่ว่าซั้น
อยากได้เลขไหม
ป๊าด
ถ้าอยากสร้างบ้านนะ
โอ
ถ้าจะส้ร้างบ้าน นี่ตัวเลขว่าอย่างเงี้ยครับ
เอาตัวเลขให้เลย
สี่ห้า พ่อแม่พี่น้อง
โอ้สี่ห้า
แต่สี่ห้าข้างหลังอ่ะแผ่นใหญ่เลย
ป๊าด สี่ห้า
เต็มหลังเลย สี่ห้า ตัวสีแดงเลยนะครับผม
อืม เลขออกยากตัวนี้
เพิ่ง นี่แหละ สี่ห้า
สิบ่มาซะบ่งวดนี้เนาะ
ตรงกับเบอร์โทรของพี่เซลล์ที่ผม
เออ เว้าความฝันรอบก่อนให้ฟังอีกแหน่ค่ะ
ติดต่อ
ฝันว่าจั่งใดคือว่าตรงกัน รอบก่อน
ความฝัน ความฝันที่ว่า อ่า ขับรถไปลดความร้อนขึ้น
โอ้ ความร้อนขึ้น
ครับ
ขึ้นเกเท่าใดล่ะบัดนี้
เกียร์ร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยสุดเลย
โอ้ ครับ
ไม่ได้เอาตัวเลขใครมาปล่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือความฝันของ ของผมเอง
โอ
ค้รับ แต่ว่าถามผมซื้อไหม ผมยังไม่ได้ซื้อหรอกครับ
ลองไว้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าหั้นบ่มักดอกเลขร้อย
คือคือคือมันขึ้นสุดไงฮะ ผมก็เลยเอาทะเบียนรถก็คือ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นะครับ
อื
แล้วก็เอ่อ
ม
เบอร์โทรท้ายโทรศัพท์
เท่าใดค่ะ
สี่สี่ห้า ของพี่คนนั้น ฮะ
โอ้ อันคนที่เซลส์น่ะ ที่โอปอโทรหาเพิ่นน่ะท้ายโทรศัพท์สี่สี่ห้า
ครับผม ครับ ครับผม
ทะเบียนรถที่ว่าเกจความร้อนขึ้นสูงสูงนั่นศูนย์เจ็ดสองศูนย์
ศูนย์ ใช่ครับ
ขึ้นเป็นร้อยเลยบ่
ขึ้นเป็นร้อยครับ ขึ้นร้อย ร้อยสุดเลย
ร้อยสุด
ครับ มาตรงเลยนะ เออ
ร้อยสุดเกเกมีร้อยเลย
แล้วขอขอให้มาเนาะ ครับผม
อื
แต่อันนั้นมันยังไม่แดงเท่าที่ผมเห็นเมื่อคืนนะ
ม บ่ บ่เน้น เน้นตัวเมื่อคืนสี่ห้านี่บ่
อา แต่ที่ผมที่ผมเห็น เออ เห็นแดง แดงเต็มตัวเนี่ยมี สี่ห้า ครับผม
เมื่อคืนนี้มาฝันรอบที่สองว่าเจ้าที่เขียนเลขใส่ตัวให้
ใช่ คือผมมาย้ำไง ผมก็เลยเอาความฝันว่า เออ ถ้าเกิดลูกขออะ เอ่อ ขอว่าถ้า ถ้ามี มีโชคจริง ๆ อะ ขอให้ตัวทา แนวทางอะที่ลูกให้ไปเนี่ย ขอให้เอามาให้ลูกเห็น
อืม
อย่าเป็นปริศนานะครับ
ค่ะ โอ
ครั้บ เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบตีความฝันไม่เป็น
แดงจึ่งคืง
ครับผม ตีความฝันไม่เป็น ขอให้เป็นตัวเลขเสียนะครับ
ค่ะ
ก็เลยนี่แหละครับ เต็ม
เน้นเลยเนาะ
นี่ครับ
ค่ะ ยกให้เบิ่งแหน่ค่ะ
สี่ห้า ครับผม เห็น สี่ห้า นะครับ
เป็นความฝันเป็นเลขฝันเด้อพี่น้องบ่แม่นเลขสูตรเลขใด
ครับเป็น เป็นความฝันนะครับผมบางที
มักกะจั่งตาม
บางทีอาจจะฝัน
จับดีดี
บางทีอาจจะฝันแม่น บางทีอาจ อาจจะฝันไม่แม่นก็อย่าด่ากันนะครับ เนาะ <chuckles>
ก็มีแม่นบ่แม่นเนาะมักกะจั่งตาม
แบบ ครับผม เป็น
อั่น
เป็นแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่โอปอเอา เออ บ่ อั่น มัน มือเจ้าจับปิดตัวเลขเออเออ
อา ๆ โอเค
พอดีเลยค่ะ
คืออยากบอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
เว้าสู่เพิ่นฟัง
อา ก็
เพราะว่า เอฟ ซีเพิ่นก็อยากรู้อยู่
นานแล้ว
เพิ่นถามเข้ามาอยู่ว่าเลขโอปอมีตัวใดแหน่ เพิ่นว่า มีเพิ่มบ่ เพิ่นทักเข้ามามื้อวานนี้พอดีค่ะ โอปอ
เหรอครับโอ
ค่ะเอฟ ซี เบิกทรัพย์ทักเข้ามาพอดี
้
สิได้ตอบเพิ่นใหม่อยู่ดอก เพราะว่าโอปอฝันย้ำ แสดงว่าโอปอเน้นสี่ห้า ห้าสี่นำบ่โอปอ กลับเอาเนาะ
แต่ ครับผม ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเขามาเขียนให้เนี่ย เขียนให้ สี่ห้า
สี่ห้า
นะครับผม
อืม
เป็นภูมินะครับ ภูมิ ภูมินะครับย้ำนะครับผม
เป็นภูมิเจ้าที่
เป็นภูมิ
เป็นภูมิเจ้าที่
ภูมิมาบอกอยากสร้างบ้านไหม
เพิ่นแต่งตัวแนวใดน้อ ภูมิเจ้าที่นี่
ภูมิเจ้าที่ใส่เสื้อสีขาว
เพิ่นใส่เสื้อบ่
ใส่เสื้อสีขาวครับ ผอม ๆ นะครับ
อืมผู้ชายบ่ค่ะ
ครับผม ครับมาถึงนี่เขียนใส่หน้าผากก่อนมาเลย สี่ห้า สี่ห้า แล้วก็ทีนี้ อืม อยาก อยากสร้างบ้านไหม อยากได้บ้านไหม ถลกเสื้อขึ้นเลยครับ เห็นเต็ม ๆ เลยครับผม
โอ้ สี่ห้า
สี่ห้า เต็มแผ่นหลัง
ผู้ชายบ่ค่ะโอปอ
ผู้ชายครับผมผอมๆดำ
เอาตีเบิ่งเด้อ ผู้ใดตีเก่งบาดนี้แอดมินตีบ่เก่ง
ๆอายุอายุอายุก็อยู่ประมาณ สามสิบ นี่แหละครับ ประมาณ ประมาณนี้แหละ
ประมาณสามสิบอือ
นะครับ
บ่อายุบ่หลาย
ครับ
โอ้ บ่แม่นผู้เฒ่าติซั้น
ไม่ ๆ ยังหนุ่มอยู่เลยครับผม
ยังหนุ่มอยู่
ครับ
อืม บาดนี้เบิกทรัพย์สิได้ดึงลอตเตอรี่นำอยู่
ครับ
สี่ห้านี่เห็นโอปอเว้าดู๋เว้าดู๋แต่ว่าหั้นบ่มักนำดอก
คือตัวเลขนี่ออกยากเหมือนกันนะ ผมว่านะ
เนาะ ออกยากอยู่เดะแต่ก็บ่แน่เดะ
ใช่ครับ
เลขออกยากก็หลอยออกก็ได้เดะเดี๋ยวนี้
ครับผม
อันแนวผู้หมุนอยู่บางกอกเนาะ ผู้บอกนั่งอยู่ทางพี้เนาะ
ครับ อันนี้เป็นความฝันครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นความฝันนะครับ
เออ
ไม่ใช่เลขสูตรนะครับผม เพราะว่าทำไม่เป็น
เป็นความฝัน
<chuckles>
บาดนี้เนาะ
ครับ
อยากรู้ว่าเลขออกตัวใด มีทางเดียวค่ะโอปอ
ยังไงครับ
รอวันที่สองพฤษภาคมค่ะ
ใช่ครับผม
สิรู้เลยว่าสิเลขสิออกตัวใดค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ฝันไปก่อนพี่น้อง เอาแนวทางมาแชร์ให้สู่กันฟังสู่กันเบิ่งไปก่อนนะคะ ผู้ใดมักก็จั่งตามบ่มักก็ผ่าน
ครับผม
แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ต่ำกว่าสิบแปดก็มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเด้อพี่น้องเอ้ย งวดนี้ก็ตามโอปอได้ถ้าชอบ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะขอบคุณโอปอหลายๆที่เว้าสู่ฟังค่ะ
ครับผม ครับ ครับ เป็นแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
ค่ะเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของโอปอนะครับผมหรือว่าของตัวผมเองนะฮะ ทะเบียนรถก็คือ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นะครับผมส่วนเบอร์โทรของพี่เซลก็คือ สี่สี่ห้า นะครับ เกจความร้อนทะลุขึ้นหลักร้อยนะฮะ หลักร้อยเลยนะครับผม ครับส่วนตัวเลขที่ว่า ภูมิเจ้าที่มาบอกนะครับผม สี่ห้า เขียนใส่ตัวแดงจึงคืงนะครับ อายุตอนนี้ผมก็ย่าง สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ นะครับผมตัวเลขอ่าบางท่านอาจจะว่าเยอะนะครับผมแต่ผมเน้นให้คือ สี่ห้า ที่ผมเห็นเมื่อคืนนะครับเนาะ ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมช่องโอปอพารวยนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุด นะฮะสี่ห้านะครับผมที่มาเขียนใส่เต็มแผ่นหลังเลยไม่ไม่ใช่เฉพาะเต็มแผ่นหลังนะครับทั้งตัวเลยนะครับ นะฮะ ครับสี่ห้านะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบแนวทางของโอปอนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ